สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือน กันยายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ การงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ อืม แป๊บนึงนะคะ มีไพ่เก้าดาบห้าดาบ โอเค คิงถือถ้วย อาจจะมีเรื่องทำให้คุณไม่สบายใจปวดหัวอยู่บ้าง ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ระวังด้วย โอ้ คิง ทั้งถือถ้วยถือเหรียญขึ้นมา สองใบ โอเค The Star นะคะ แล้วก็แป๊บหนึ่งนะ มีไพ่เด็กถือดาบ เก้าถ้วย โอเค ใบสุดท้ายค่ะ แล้วก็สามถ้วย อืม เอาเรื่องไหนก่อน เดี๋ยวนะ ขอดูภาพรวมแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ เป็นไพ่ของการต่อสู้บางอย่าง เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตนเองอยากจะได้ อยากที่จะประสบความสำเร็จนะ นะคะ โอเค มันมีไพ่ของ เอาไล่ไปทีละเรื่องนะ ขอเรื่องการงานก่อนนะคะ เรื่องการงานเนี่ยอาจจะเหนื่อยหนักต้องอดทน เพราะมันมีไพ่เก้าดาบกับห้าดาบขึ้นมาเนี่ยนะคะ คนรอบตัวคุณอาจจะทำให้คุณไม่สบายใจได้นะคะ ห้าดาบเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากบุคคลอื่นๆเข้ามาทำความเดือดร้อน ความวุ่นวายใจ ส่วนใหญ่มันคือปัญหาเกี่ยวกับจิตใจมากกว่าที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับร่างกายนะ อืม นะคะ เอ่อ คนพูดจาลับหลังก็ได้นะคะ คนพูดจาไม่ดี หรือว่าเขาทำเรื่องบางเรื่องแล้วคุณจะต้องมาแก้ไขปัญหาให้เขา แล้วก็ทำให้คุณต้องมีการอาการปวดหัว หงุดหงิดไม่สบายใจ ต้องอดทนกับเรื่องบางเรื่องนะ แต่ว่าพอมันขึ้นมาแค่สองใบ แล้วมันขึ้นมาแค่แถวแรกในตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่สี่แบบเนี้ยนะ แต่ว่ามันมีเหตุที่จะบางอย่างทำให้คุณผ่านพ้นกับสิ่งเหล่านี้ไปได้ อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ ในช่วงต้นเดือนกันยายนเท่านั้น เพราะว่าท้ายที่สุดอะ ในตัวของตัวคุณเองอะนะ คุณจะสบาย หมายถึงว่าเวลาคุณผ่านเรื่องนี้ไปได้ มันผ่านได้อยู่แล้ว เพราะว่าอะไร มันมีไพ่หกถ้วยขึ้นมา ไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาเนี่ยนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกมาจากสิ่งที่คุณอึดอัดใจในช่วง ช่วงนี้แหละ เพราะว่าอีกสองวันก็จะขึ้นเดือนกันยายนแล้ววันที่หนึ่งวันนี้ อลิสเปิดวันที่สามสิบนะคะ สิงหาคมนะ หรือว่าเป็นคนรอบๆตัวคุณบางคนนะคะ อาจจะทำให้คุณสบายใจขึ้น เป็นที่ปรึกษาคุณก็ได้ เพราะว่ามีไพ่คิงถือถ้วยขึ้นมาเนี่ย คือคนที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ หรือว่าคนหยิบยื่นมือเข้าช่วย อย่างเงี้ย คิงถือเหรียญเนี่ย คิงขึ้นมาถึงสองใบเลย ตามด้วยไพ่ ต่อจากไพ่เนี่ยห้าดาบขึ้นมานะคะอลิสขอพูดภาพรวมแล้วกันนะ แล้วมีไพ่ The Star เนี่ยก็คือมีความสงบสุข มีความสบายใจ มีความชิลเหมือนกับ เออ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด มันผ่านพ้นไปแล้วก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันชิล ฉันสบายใจแล้ว มันคือไพ่ของความหวัง คือไพ่ของ hope คือไพ่ของกำลังใจ คือไพ่ของคนที่แบบชิลๆสบายๆ นิ่งๆ รับสถานการณ์กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ลิสพูดไปเลย ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น อาจจะเป็นช่วงแค่ช่วงระยะเวลาช่วงหนึ่งเท่านั้นในช่วงต้นเดือน แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยอาจจะได้รับการ support ที่ดี King ขึ้นมาถึงสองใบแบบนี้ แล้วเป็น King ถือถ้วยด้วยนะคะ แล้วก็ King ถือเหรียญขึ้นมาอาจจะเป็นคู่ของตัวเอง เพศตรงข้ามได้นะคะ หรือว่าคนที่คุณรู้จักเนี่ยมาให้คำปรึกษาคุณเอางี้ แล้วมันมีไพ่ของสามถ้วยขึ้นมาเนี่ยหมายความว่าอาจจะเป็นกัลยาณมิตรนะคะ ได้เช่นเดียวกันนะ สามถ้วยคือมิตรภาพ friendship ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนนะคะ มีการเดินทางในทริปสั้นๆได้ มีการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้อยู่บ้างนะคะ ไพ่สามถ้วยขึ้นมาค่ะ หรือว่ากำลังจะมีเพื่อนบางคน คนที่คุณรู้จักนะคะ เอาเรื่องมาปรึกษาคุณ มาชักชวนบางอย่าง มาบอกกล่าวบางอย่างแก่คุณนะ หรือว่าเป็นตัวคุณเองเนี่ย อาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่าๆนะคะ หรือว่าบุคคลที่คุณไม่เคยคิดว่าจะได้เจอได้เนี่ย ไพ่สามถ้วยเนี่ยมีหลายความหมายมากนะคะ เป็นไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรเนี่ยก็ได้ เป็นไพ่ของการพบปะเพื่อนฝูงเก่าๆ ไพ่ของการรวมกลุ่มกัน ไพ่ของการทำกิจกรรมบางอย่าง การทำบางอย่างในกิจกรรมในครอบครัวก็ได้ เป็นทริปสั้นๆนะคะ ได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ ทั้งสามถ้วยแล้วก็เก้าถ้วยขึ้นมาเนี่ย คือไพ่พลังงานรวมเนี่ย ถามว่ามันมีดาบขึ้นมาสองใบมันจะแย่หรือเปล่าก็ไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าไพ่ที่เหลือขึ้นมาเนี่ยอีกแปดใบเนี่ย มันเป็นไพ่ ดี ถ้าจัดอยู่ในเกณฑ์นะ ถามว่าเกณฑ์ไหนนะคะ ก็ถือว่าเป็น B บวกหรือว่า A เลยได้นะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยดีมากๆเลย โดยเฉพาะเนี่ยถ้ามีคิงขึ้นมาสองใบเนี่ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ค่ะ คุณอาจจะมีการริเริ่มทำบางอย่างใหม่ๆ เป็นไอเดียใหม่ ความคิดสร้างสรรค์ ใช้สติปัญญาของคุณ ความชอบของคุณ ไอเดียบางอย่าง ความรู้สึกจากภายในจิตใจเพื่อเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างในเดือนกันยายนนี้ได้นะคะ ถ้าสมมุติใครที่ไม่ได้ต้องการจะเริ่มก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครคิดไว้ เออ อยากที่จะเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ เอาตอนไหนดีคุณอาจจะมีความคิดในเดือนกันยายนนี้ได้นะคะ เนี่ยมีไพ่ของเด็กขึ้นมานะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้สมหวังในเรื่องบางเรื่องด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะสมหวังเนี่ย เอ่อ อาจจะต้องเนี่ยมีมันดันมีไพ่เนี่ยเก้าดาบนะคะ กับห้าดาบขึ้นมา อืม เก้าดาบอีกเรื่องนึงนะ ระวังเรื่องปัญหาสุขภาพนิดนึงนะคะ เก้าดาบเนี่ยเด่นที่สุดเลยคือความเครียดปัญหาสุขภาพอาการนอนไม่หลับนะคะ หรือว่าอาการเจ็บป่วยได้นะ อืม แต่ท้ายที่สุดเนี่ยไพ่มันดีเนี่ย หลังจากที่ไพ่คิงถือถ้วยมานะ ทุกใบนะคะ ดีหมดเลยนะ มีไพ่ของเหรียญนะ เรามาเรื่องอันเมื่อกี้พูดเรื่องทั่วๆไปกันไปแล้วนะคะ อืม เดือนเมษายนเนี่ยจะบอกว่า เรื่องงานไพ่คทาไม่ได้ขึ้นสักใบนะ ไพ่คทามันคือเรื่องเกี่ยวกับการงานหน้าที่ภาระความรับผิดชอบนะคะ ไม่ได้ขึ้นสักใบหนึ่ง แต่ว่ามันมีไพ่คิงถือเหรียญขึ้นมาเนี่ย มันหมายความว่า คือเรื่องงานเนี่ยมันไม่ได้โดดเด่นนะคะ ในเรื่องการสมัครงานใหม่ทำอะไรใหม่ๆแบบนั้น แต่ว่าการที่คุณอาจจะมีการเจรจาบางอย่าง แล้วมันได้ในสิ่งที่คุณหวังนะ แต่ก่อนที่จะสมหวังอาจจะปวดหัวเอาซะหน่อยนะคะ อาจจะต้องต่อสู้ซะหน่อยหรือว่ามีคนแบบ เอ่อมาเขาเรียกว่าอะไรอะปัดแข้งปัดขาเราทำให้คุณไม่สบายใจนะคะห้าดาบขึ้นมาเนี่ยแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันสำเร็จนะคะ เพราะว่ามีไพ่เนี่ยคิงถือเหรียญขึ้นมานะ แล้วเรื่องการเงินนะขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ ก็คือไพ่แปดเหรียญเนี่ยการเงินโชคลาภยังไม่มีนะคะ เงินที่ได้แปดเหรียญเนี่ยมันไม่ได้มาจากการสนับสนุนการ support อะไรมากมาย มันคือการจากการที่เราทำมาหากินจากตัวเราเองนะคะ โดยเฉพาะ งานเสริมงานพิเศษ งานที่จะต้องใช้ความสามารถพิเศษเนี่ย แล้วมีเด็กถือดาบขึ้นมาด้วย มีไพ่ The Star ขึ้นมาด้วยเนี่ย หลายใบที่ขึ้นมา เก้าถ้วยกับสามถ้วยขึ้นมาเนี่ย เรียงกันเป็นตัว L อย่างนี้นะคะ ใครที่ต้องการเริ่มงานที่แบบใช้ความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างนะ ที่คุณชอบที่คุณถนัดนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มนะคะ เป็นการเริ่มแล้วต่อยอดเพื่อไปสู่ความสำเร็จในอนาคต เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเริ่มเท่านั้นเอง พลังงานที่ขึ้นมานะ มันไม่ได้มีเรื่องไหนแบบโดดเด่นที่สุดนะ เช่นแบบการงานโหคุณจะแบบว่าโดดเด่นมากๆนะคะ การเงินโดดเด่นอะไรแบบนั้น เพราะมันขึ้นมาใบเดียว อาจจะมีคนช่วยเหลือคุณอยู่บ้าง แต่มันก็คิงถือเหรียญเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าคิงถือเหรียญขึ้นมานะ คนที่ช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นคนในครอบครัว ถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้วนะนะคะ คิงถือเหรียญเนี่ยได้รับการอุปถัมภ์จากคู่เนี่ยจะโดดเด่นที่สุดเลยนะคะ หรือว่าเอ่อเป็นเรื่องความรักแบบนี้นะคะ หกถ้วยขึ้นมามีถ้วยกี่ใบ โอ้แต่ถ้วยขึ้นมา หลายใบนะคะ แล้วมันเป็นถ้วยที่ เอางี้เป็น A แล้ว A บวกด้วยนะคะ มีไพ่หกถ้วย สามถ้วย เก้าถ้วยนะคะ คิงถือถ้วย มีไพ่ของคิงถือเหรียญนี่ขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Star ขึ้นมาเนี่ย เกินครึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ใบนะคะ จาก สิบ ใบขึ้นมาเนี่ย คิงถือเหรียญมันไม่ใช่ไพ่ถ้วยก็จริง แต่ถ้าในด้านความรักเนี่ย ถ้าใบนี้มันขึ้นมานะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ย หมายความว่าคนที่มีคู่มีแฟนจะได้รับการอุปถัมภ์ support จากแฟน ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรมานะคะ คุณจะ เขาจะให้คำปรึกษาคุณที่ดีนะ เพราะมีไพ่ทั้งคิงขึ้นมาสองใบ หรือว่าถ้าคุณทะเลาะกันอยู่ไม่สบายใจอึดอัดในเรื่องบางเรื่องที่ผ่านมานะคะ มีเกณฑ์ได้ปรับความเข้าใจกัน เพราะว่าไพ่ The Star เนี่ยเป็นไพ่ของความสงบสุขนะคะ เป็นไพ่ของความสมหวังได้ อืมนะคะ อืม เดี๋ยวอลิสดูก่อนนะ ขอดูแผนแผนผังนิดนึง ในเดือนกันยายนนะคะ ดาวของตัวคุณเองเนี่ย ชาวลัคนาราศีเมษ ดาวหมายเลขสาม ดาวอังคารเนี่ย อ๋อ จะไปอยู่ในเรือนตรงข้าม เรือนที่เจ็ด อืม นะคะ ดาวของตัวคุณเอง โอเค อันนี้ชาวลัคนาราศีเมษนะ นะคะ จะไปอยู่ในเรือนเนี่ย เรือนชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดาวของตัวคุณเองอยู่ในเรือนลัคนาราศีตุลนะคะ ก็เป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ ได้รับการ support สนับสนุนค่ะ จากเพศตรงข้ามก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่ครองหรือว่าคนที่ทำสัญญาอะไรบางอย่างร่วมกัน เนี่ย ไพ่คิงถึงขึ้นมาถึงสองใบเลยนะคะ เอ่อ แล้วก็มีไพ่ อ่ะ สำหรับคน อ่า คนที่โสดสนิทเลย จริงๆไพ่ของการพบรักเนี่ยมันขึ้นมานะคะ อ่า ถึงสองใบนะคะ ขาดแต่หนึ่งถ้วยนะ ก็จะมีไพ่หกถ้วยเนี่ยนะอาจจะได้พบเจอใครบางคนเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์นะคะ นะ แล้วก็มีไพ่สามถ้วยอย่างเงี้ยนะคะ การได้ เรียนรู้จักนิสัยใจคอกัน อืม นะคะ อาจจะเข้ามาแล้ว เพราะบางทีดาวของตัวคุณเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนตรงข้ามนะคะ ก็คือเรือนปัตตนิแบบเนี้ย บางคนก็อาจจะแบบมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ จากการเป็นเพื่อนไปก่อนก็ได้ อย่างไพ่สามถ้วยเนี่ย เริ่มต้นความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อน เพื่อนแนะนำอยู่ในกลุ่มเพื่อน หรือว่ามีความคิดทัศนคติบางอย่างที่ค่อนข้างจะตรงกันเนี่ย ไพ่สามถ้วยค่ะ แล้วก็หกถ้วยเนี่ย หรือว่าถ้าไม่ใช่ในด้านความรักนะ คุณอาจจะได้พบเจอใครบางคนเข้ามาแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักมาก่อนนะคะ หรือว่าคนที่คุณอยากจะเจออย่างเงี้ย ไพ่หกถ้วยนะคะ คือการเข้ามาพบกันแบบเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ โดยภาพรวมเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีมากกว่าไม่ดี ถึงจะมีไพ่ดาบก็จริงนะคะ แต่ว่าไพ่ของความสำเร็จสมหวังเนี่ย มันขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แปดในสิบใบเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ขอบคุณค่ะ